สวัสดีครับ ช่องวัยรุ่นดูไบนะครับ ตอนนี้ กระท่อมผมก็ได้จมน้ำเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ เก็บไม่ทันนะครับ น้ำมันมาเร็วมากเลย เนี่ยครับท่วมหมดเลยครับ เนี่ยครับกระท่อมอยู่นี่ เป็นสิบต้นนะครับตรงนี้ ตอนนี้ไม่มองไม่เห็นแล้วมองเห็นต้นเดียวแล้วครับเนี่ย บันเทิงเลยครับ สวย เนี่ยครับจมน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนี่ยตรงนี้มีสามต้นครับ ตรงนี้ต้นปีศาจก็ได้จมน้ำเป็นที่เรียบร้อยครับ น้ำไม่เล่นน้ำเลย